สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปสองตัวล่างในงวดประจำวันพุธที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับสิบหกกันยาที่ผ่านไปนะครับก็ออกห้าแปดนะห้าแปดนะครับ ห้าแปดเขาก็มาออกตรงนี้นะครับห้าแปด นะครับ ซึ่งแนวทางการออกนะครับ เป็นครั้งแรก ในรอบ ปีนี้นะครับในรอบปีนี้เลยนะที่เขาออกแบบนี้นะครับ ห้าแปด นะครับก็คือเขาออกฝั่งนี้นะครับฝั่งเลขที่เลขไม่ห้าม นะครับปกติแล้วทั้งปีเลยนะครับเขาจะไม่ออกนะ เห็นไหมครับ เขาจะไม่ออกนะเสียดายจังเลยนะครับสถิติ ของปีนี้นะ ก็มาออกลักษณะแบบนี้ซะแล้วจริงๆผมไม่อยากให้ออกแบบนี้นะครับผมอยากให้ออกเหมือนเดิมแบบนี้แต่ทำทำยังไงได้นะครับมันออกไปแล้วนะ แต่งวดต่อไปนะสำหรับตามแนวทางนะครับผมก็จะ เอ่อ จะไม่พูดลักษณะที่ว่า ชมว่าสูตรมันดีเกินไปนะครับจะไม่ชมลักษณะแบบนี้นะครับอย่างงวดที่แล้วเนี่ย ก็งวดที่ออกห้าแปดเนี่ยครับก็บอกว่าฝั่งนี้ไม่ออกเลยนะครับเป็นแนวทางที่ดีมากเดินดีนะก็ปรากฏว่าชมมากไปนะครับงวดนี้ออกมาแบบนี้เลยนะครับ ก็จะไม่ชมแล้วนะครับก็จะ อธิบายไปตามแนวทางเลยแล้วกันนะครับ การออกของเขาที่เขาออกลักษณะแบบนี้นะครับปีนี้นะครับเพิ่งมานะแต่การที่เขาจะมาออกต่อเนื่องกันแบบนี้ มันไม่มี นะมันไม่มีนะครับ ลองลองไล่ดูตั้งปีหกเจ็ดเนี่ยมันก็ไม่มีนะครับถึงจะออกแบบเนี้ยนะครับประมาณ หกเจ็ด ครั้งในปีหกเจ็ดนะเขาก็ไม่ได้มาต่อเนื่องกันนะครับ เขาไม่ได้มาต่อเนื่องนะเพราะฉะนั้น แนวทางตรงนี้ อันนี้ผม คิดเอาไว้นะว่า สำหรับตามแนวทางแล้วมันก็ไม่น่าจะมาต่อเนื่องกันนะครับก็คือฝั่งนี้จะไม่จับคู่กัน ก็น่าจะมาจับตามปกตินะครับวันนี้เลขต้องห้ามนะครับเลขต้องห้ามนะครับสาม หนึ่ง ห้า แปด สี่ เจ็ด นะครับ จะไม่จับคู่กันนะครับเลขต้องห้ามสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาไม่เข้าใจนะครับเลขต้องห้ามคือเลขที่ห้ามจับคู่กันนะครับ เขาจะไม่จับคู่กันนะสองตัวนะครับถ้ามีมาตัวหนึ่งก็ต้องมาจับกับฝั่งนี้เขาจะไม่จับกันเองนะครับ หกตัวนี้นะครับหกตัวเนี้ยเขาจะไม่จับกันเองนะอันนี้คือเลขต้องห้ามนะครับ มาดูกันต่อนะแล้วจุดตำแหน่งต่างๆนะครับก็เป็นไปตามแนวทางที่ได้บอกเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่หนึ่งกับหนึ่งนะครับนานมากแล้วเขาไม่จับคู่กันสองกับสามเขาก็ไม่จับคู่กันนะครับ แล้วตำแหน่งที่ ตรงนี้ นะครับตำแหน่งที่สามตรงนี้เขาไม่จับนะครับ จะไม่จับคู่กันนะไม่ใช่ไม่ใช่ครับเขาเขาไม่มานะตรงนี้นะครับแล้วก็ตำแหน่งที่สี่เขาก็ไม่มานะอ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงผมค่อยอธิบายเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับ เลขสูตรใหม่ เดินดีนะครับ หนึ่ง สาม ห้า หกนี่เดินดีนะเห็นไหมครับห้าเขาก็มานะ เพียงแต่ว่าที่มันพลาดไปคืออะไรครับเลขหน้าและเลขท้ายสามตัวข้อมูลตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเลขที่ชนกันปกติเขาจะมานะก็พลาดไม่กี่งวดเองนะครับก็ปรากฏว่างวดนี้ พลาดนะครับนั่นหมายความว่ายังไงครับมันไม่มีเลขชนนะฮะ ออกห้าแปดเห็นไหมครับ ปรากฏว่าข้อมูลเขามีแค่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เก้าแต่ห้ากับแปดไม่มีก็นั่นหมายความว่าเราพลาดไปเนี่ยพลาดไป หนึ่ง สองงวดเนี่ยเห็นไหมออกหกสามเห็นไหมครับหกกับสามไม่มีข้อมูล สรุปแล้วปีหกแปดเนี่ยเราพลาดไปสองงวดนะครับถ้าย้อนไปปีหกเจ็ดเราพลาดไปงวดเดียวนะครับจริงๆแล้วสถิติตรงนี้มัน ดีนะครับก็พลาดอย่างละงวดเองนะ ปีหกงวดหนึ่งหกเจ็ดงวดหนึ่งหกแปดมาสองงวดแล้วนะครับสมาชิกก็ลองพิจารณากันดูนะครับ อ่าอย่างข้อมูลงวดนี้นะครับก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดอ่าอย่างน้อยมันต้องมาแล้วนะข้อมูลมันเยอะนะ แล้วเลขชนก็ไปดูอีกทีหนึ่งเลขชนก็เป็นข้อมูลที่ดีแนวทางใหม่ตรงนี้นะครับเขาก็มาไม่ใช่ไม่มานะครับเพียงแต่ว่าตัวที่ชนเขาไม่มานะครับ ก็ให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะ อ่ะโอเคครับตำแหน่งต่างๆผมก็ได้บอกไปหมดแล้วนะเดี๋ยวเรามาดู งวดนี้กันเลยนะครับมาดูข้อมูลนะยังเอาข้อมูลเดิมอยู่นะครับตอนนี้ผมก็ศึกษาเพิ่มเติมแนวทางใหม่มาให้นะครับแต่ว่ายัง ขอดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับคิดว่างวดหน้า ถ้ามันดีนะครับมันเป็นแนวทางที่ดูแล้วมันดีผมก็จะเอามาลงให้ดูนะครับ สำหรับงวดนี้ก็เอาตามแนวทางนี้ไปก่อนนะอ่ะโอเคเรามาดูกันครับงวดวันพุธที่หนึ่งตุลานะครับ เลขหน้าและเลขท้ายสามตัวนะครับข้อมูลที่มันออกไปก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดตรงนี้นะครับหกกับเก้าของไม่มีนะแล้วสูตรใหม่วันนี้ก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับมาหกตัวเลยนะครับ อย่างงวดที่แล้วก็สี่ตัวเองนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาไม่เยอะนะงวดนี้มาเยอะนิดนึงนะครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า แปดนะครับจับชนกัน นะครับ โอเคนะแล้วเลขต้องห้ามของเราก็คือสาม หนึ่ง ห้า แปด สี่ เจ็ดห้ามจับคู่กันนะครับให้มาจับกับฝั่งนี้แนวทางก็ยังเดินดีอยู่นะครับ โอเค ที่ผมได้ทำตำแหน่งขีดเอาไว้ตรงนี้ นะครับ ก็แล้วแต่สมาชิกจะนำไปใช้หรือเปล่านะครับถ้านำไปใช้ก็แนะนำว่าให้ใช้ น้อยๆหน่อย นะครับก็อย่าไป ใช้มากนะครับเพราะว่ามีสมาชิกบอกว่าเขาให้ลงตามปกติให้บอกจุดตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับผมก็โอเคตามนั้นแล้วกันนะครับก็คือตำแหน่งที่สี่ นะ ตำแหน่งที่สี่ของเลขต้องห้าม เนี่ยตรงนี้นะครับ พอดีเขามาพลาดตรงนี้ผมก็เลยไม่ได้บอกเลยนะครับก็ปรากฏว่างวดที่ออกห้าแปดก็คือหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่มาเหมือนเดิมนะครับงวดนี้ก็คือแปดนะเดี๋ยวย้อนให้ดูนิดนึงเดี๋ยวเกิดสมาชิกใหม่เข้ามาดูนะครับ เนี่ยจะว่าไปนะครับตำแหน่งที่สี่เนี่ย ปีหกเจ็ดเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่มีเลยนะครับไม่มีนะ มาสิบหกธันวามาหนึ่ง แล้วหกแปด สองทั้งสองมกราเนี่ยมาหนึ่งนะครับเนี่ยมาหนึ่งนะแล้วก็สิบหกมิถุนามาหนึ่งปีหกแปดมาสองแล้วนะอ่าเดี๋ยวมาไล่กันนะครับมาสองแล้วนะ แล้วก็มาสาม ตรงนี้นะครับตอนนี้น่าจะสิบเก้างวดนะครับแล้วก็มาสามงวดด้วยกันตำแหน่งที่สี่นี้นะสมาชิกก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่ผมจะบอกตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วล่าสุดนะครับข้อมูลตรงนี้ตำแหน่งที่สามเนี่ยเห็นไหมครับก็คือเขาไม่มางวดที่แล้วก็เจ็ดเขาก็ไม่มาเห็นไหมครับวันนี้คือหก ปีนี้ทั้งปีนะครับปีนี้ทั้งปีนะก็หมายความว่า เขาเริ่มต้นโดยการที่ว่า ถ้าจะย้อนไปปีหกแปด สิบหกพฤศจิกเนี่ยเห็นไหมครับ ตำแหน่งเนี้ยเขาไม่มานะ แล้วก็เพิ่งจะมา สองมกรานะครับ งวดหนึ่งหลังจากนั้นแล้วเขาก็ไม่มาเลยตำแหน่งนี้นะ เพราะฉะนั้นผมก็ได้บอกแล้วว่า สำหรับตำแหน่งนี้นะก็นำไปใช้น้อยหน่อยนะครับอันนี้ก็ใช้น้อยหน่อยนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนแต่ ก็คือใช้น้อยหน่อยนะครับเรารู้แล้วว่าตำแหน่งเนี้ยเขาไม่ค่อยมานะครับงวดนี้ก็คือหกเนี่ยไม่ค่อยมาแปดเขาก็ไม่ค่อยได้มานะอันนี้ก็บอกล่วงหน้าเอาไว้เลยนะครับ แล้วตำแหน่งที่ อ่ะเดี๋ยวผมให้บอกเพิ่มเติมแล้วกันนะครับตรงเนี้ยหนึ่งกับหนึ่งเนี่ยเขาไม่ค่อยได้มานะครับเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่งวดแล้วนะครับแล้วตำแหน่งที่สองกับสามตรงเนี้ยเขาก็ไม่ค่อยได้มานะครับเดี๋ยวผมได้สรุปเอาไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับเรามาดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับ สำหรับสูตรใหม่ตรงเนี้ยพลาดแค่สองงวดเองนะครับ เริ่มมาก็หลายงวดแล้วนะครับ ผมไม่ได้ดูนะครับแต่ว่าค่อนข้างดีนะครับตรงนี้นะมาเกือบตลอดนะครับ โอเคเมื่อจับกันได้แล้วเนี่ย ผมก็ทำวงสีเขียวไว้ตรงนี้นะครับก็คือเป็นตัวเด่นที่เขาจะต้องมานะอ่ะเราก็วงไปตรงนี้นะครับ แล้ว เมื่อเราได้แล้วนะครับเราก็มาจับตรงนี้เลยนะครับตั้งเลยนะครับ สาม หนึ่ง ห้า แปด สี่ ตั้ง อย่างน้อยมันต้องมาตัวหนึ่งถ้าเป็นไปตามแนวทางมันก็มาจับกับ ศูนย์ สอง หก เก้า ตามนี้นะครับ แล้วที่ผมได้ทำตรงนี้เอาไว้ให้ดูนั่นหมายความว่ายังไงครับที่ได้บอกไปนะครับตำแหน่งที่หนึ่งกับหนึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอดูข้อมูลเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับก็เจ็ดสิบสี่งวดนะครับ มาแค่สองงวดอยู่ประมาณสองงวดนะครับแล้ว ก็ผมก็เลยทำตำ เครื่องหมายเอาไว้ว่า เขาไม่ค่อยได้มานะครับสามศูนย์นะเห็นไหมครับ แล้วอะไรครับหนึ่งหกตำแหน่งที่สองกับสามตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ เจ็ดสิบสี่งวดนี้พลาดแค่งวดเดียวเองนะครับน่าจะประมาณนั้นนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตามนี้นะหนึ่งหกนะครับ แล้วแปดหก แปดเก้ามายังไงครับอันนี้ข้อมูลตรงนี้นะครับก็ เอ่อประมาณ ยี่สิบเจ็ดงวดนะครับยี่สิบเจ็ดงวดที่เขา เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับ ยี่สิบเจ็ดงวดนะครับปีหกเจ็ดที่พลาดไปสี่ปีหกแปดพลาดไปหนึ่งงวดนะครับ ก็ นั่นหมายความว่าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยเขามาตลอดเพราะฉะนั้นหก เจ็ด แปด เก้าเนี่ย เขาไม่ค่อยได้มานะครับล่าสุดเลยนะครับเนี่ยเขาไม่ค่อยได้มานะเพราะฉะนั้นผมก็เลยทำเอาไว้ว่าแปด หก แปด เก้า โอกาสที่มามันน้อยนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับก็ไม่ต้องตามผมนะครับถ้าชอบก็นำไปใช้ได้แต่นำไปใช้น้อยๆหน่อยนะครับเพราะว่าสถิติมันเป็นแบบเป็นแบบนั้นนะครับมันเป็นแบบนั้นนะอ่ะโอเคครับแล้วคราวนี้ เราก็มาดูการเจาะตัวนะครับการเจาะตัวผมก็ไปดูข้อมูลเก่าๆนะครับที่มันเคยออกไปนะครับผมก็ได้ทำ ตั้งแต่ ที่เริ่มมีเลขหน้าสามตัวนะครับเริ่มมีเลขหน้าสามตัวนะครับก็คือหนึ่งกันยา นะครับหนึ่งกันยา หนึ่งกันยาปีอะไร นะครับ หนึ่งกันยาปีห้าแปดนะครับเพราะเขาเริ่มมีเลขหน้า สามตัวนะครับผมจะอัปเดตข้อมูลตรงนั้นทุกอย่างเลยนะครับจะไม่ย้อนไปตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ อ่ะโอเคครับก็จะเริ่มที่เขาอัปเดตที่มีเลขหน้าสามตัวข้อมูลต่างๆตรงนั้นทั้งหมดนะครับอ่ะ เมื่อเรารู้ตามนี้แล้วฝั่งนี้ผมก็แยกให้แล้ว นะครับตำแหน่งที่หกก็บอกตรงนี้บอกไปแล้วนะครับเลขหกตำแหน่งที่สาม แปดตำแหน่งที่สี่นี่ก็บอกไปแล้วนะอะไรที่เป็นข้อมูลสำคัญที่มีประโยชน์กับสมาชิกนะครับผมก็ จะบอกตรงนี้นะครับ สมาชิกก็ลองพิจารณากันเอาเองนะครับถ้านำไปใช้ก็นำไปใช้น้อยๆหน่อยตัวที่ผมได้บอกทำตำหนิเอาไว้ให้นะอ่าโอเค แล้วคราวนี้เราก็มาดูกันถ้าเราจะจับ นะครับอ่าอันนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ล่าสุดตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกงวด สมาชิกสังเกตไหมว่าหกงวดเนี้ยมันมาตำแหน่งที่หนึ่งและและตำแหน่งที่สองเห็นไหมครับมันอยู่แค่ตรงนี้นะแต่ถ้าจะย้อนไป นะครับถ้าจะย้อนไปเนี่ย มันก็มาเกือบตลอดเอาเปียเอาเฉพาะปีนี้นะครับเนี่ย นะครับอันนี้มันพลาดไปสามงวดก็ ไม่ไปนับเขาเอาแค่ตรงนี้เห็นไหมครับก็มาตำแหน่งที่หนึ่ง อันนี้สองมาตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งเห็นไหมครับ พูดง่ายๆว่าสิบเก้างวดเนี่ยมาห้า หก เจ็ดดูกันนะครับหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามงวดด้วยกันนะครับสิบเก้างวดก็ถือว่าไม่ธรรมดานะแต่เอาล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวผมย้อนไปอีกนิดนึงก่อน อ่า เอาตรงนี้เลยแล้วกันเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกงวดที่ต่อกันเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะฉะนั้นเลขอะไรครับศูนย์ สอง สมาชิกก็ลองพิจารณากันดูนะเราก็ดูตามสถิติของแนวทางของสูตรนะ โอเคครับแต่ถ้าเป็นผมผมก็จะขอลองเสี่ยงดู นะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ตรงกับเลขเด่นหรือเลข ที่ตัวเองชอบ ก็เอาแนวทาง นะครับเอาแนวทางตรงนี้ไปนะครับเลขต้องห้ามห้ามจับกันเองมาจับกับตรงนี้แค่นี้เองนะครับสมาชิกก็คัดเลขเด่นของเอตัวเองมาจับไปแค่นี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมขอตรงนี้เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับถ้าจะคัดตัวเด่นนะ สำหรับสองนะครับสำหรับสองนะ นะ สองศูนย์ สองหก สองสามเนี่ยมันออกไปแล้วนะครับถ้าย้อนไปปีเนี่ยย้อนมาเรื่อยๆนะมันจะมีข้อมูลอยู่ตรงนี้ก็คือสองหนึ่งเนี่ย เราก็น่านำไปใช้นะครับตรงสองหนึ่งนะครับถ้าสองแปดมันก็ ก็ได้นะครับแต่ที่ผมบอกว่ามันโอกาสมันก็น้อยนะเพราะฉะนั้น สองหนึ่งเนี่ยก็ต้องเล็งเอาไว้ก่อนนะครับจากข้อมูลนะ สองหนึ่งแล้วคราวนี้เราก็มาดู สองตัวอื่นบ้างสองตัวอื่นมีอะไรครับ อะไรยังไม่มาครับ สี่มันก็ยังไม่มาเลยนะครับตำแหน่งสี่อ่ะสี่สองยังไม่มาเลยนะ เพราะฉะนั้นมันก็มาตรงกับตรงนี้นะว่าสี่สองโอเคนะครับสองหนึ่ง สี่สองนะครับแล้วอะไรครับ ศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์หก มันก็ อยู่ตำแหน่งที่ อันตรายนะครับสำหรับศูนย์หกนะ เรามาดูอย่างอื่นบ้างสิศูนย์อะไรบ้างห้าศูนย์ไปแล้วนะครับห้าศูนย์ออกไปแล้วสองศูนย์ไปแล้ว ห้าศูนย์ไปแล้วแต่หนึ่งศูนย์นี่น่าสนใจนะครับ หนึ่งก็ยังไม่มานะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้นะหลักสิบเนี่ยเห็นไหมครับหนึ่งศูนย์นะ หนึ่งศูนย์นี่ก็น่าสนใจยังไม่มานะครับมันก็จับกันได้ แบบนี้นะครับหนึ่งศูนย์ อันนี้ก็แค่เป็นแนวทางให้นะครับสำหรับตัวที่ผมได้คัดมานะครับก็ไปดูข้อมูลเก่าๆนะครับส่วนใหญ่มันก็จะย้อนไปปี สองสาม ปีมันก็ตัวเก่ามาออกลักษณะแบบนี้นะครับก็ เลขที่สรุปให้ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสมาชิกก็ อย่างที่ได้บอกไปนะครับก็เอาตรงนี้ตรงนี้มาจับกันนะครับคลิปนี้ก็ขอให้สมาชิก ทุกๆท่าน โชคดี กันทุกๆคนสวัสดีครับ